ของโปรดของใครหลายๆคนเนาะ Bangkok Thailand ทอดปลาทู ตัวใหญ่มาก ดูเพื่อความเพลิดเพลิน เอาแบบกรอบนอกนุ่มใน เป็นการยั่วให้หิวข้าวไง เออ ก็ถ่ายให้ดูเยอะหน่อย เออ เนาะ ผักมารอแล้วจ้า แกะเพื่อความเพลิดเพลินนี่ อู้ไม่มีไข่ ตัวนี้ไม่มีไข่ โอเค เนื้อ ปึ๊กเลย มาทานข้าวกับปาริดาเด้อ แบบบ้านๆ น้ำพริกปลาทูพี่น้อง ของโปรดของใครหลายๆคนเนาะ แนวอยู่แนวแซ่บ กินได้ตลอดชีพ <laughs> เนาะ กินได้ทั้งปีทั้งชาติเลยเนี่ย แบบนี้ กินเลยกินเลย อุ้ย หลายโพด หาออกเก็ตจักหน่อย แซ่บที่สุดในสามโลก ยอดมะรุม เป็นยาเนาะ แมงวันนี่จมูกดีค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าน้อยเดียวไหม มาเลย กินเงียบกริบ มันแซ่บอ่ะ คนบ้านนอกเนาะ มาอยู่กรุงเทพ40 กว่าปีอะ ชอบอาหารบ้านนอกคือเก่า อาหารกรุงเทพก็มัก แต่ว่าน้ำพริกผักเนี่ย กินได้ทั้งปีทั้งชาติเลย ดูปลาทูตัวนี้ดูมีไข่ไหมพี่น้อง ตัวนี้ทรงป้อมอยู่กวดอยู่จักหน่อยอยู่ โอ้ เห็นมีไข่พี่น้อง มีไข่ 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 ไข่ ไข่ปลาทู กินเผื่อเด้อพี่น้อง กินอวดกินอ่างผักเออ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมพี่น้อง แซ่บแซ่บนะ กินต่อ กินต่อ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.